สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีนัดกันในหัวข้อ แต่งงานแล้วไม่มีลูก ชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ในหัวข้อที่ผมคิดว่าเป็นหัวข้อที่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีคนสนใจสักแค่ไหน แต่ในการโพสต์ตอนบ่ายวันนี้ที่ก่อนบ่ายสองโมงเนี่ย จนถึงตอนทุ่มกว่า ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนี่นะครับ มีคนเข้ามาเขียนข้อความพูดคุยด้วย ยี่สิบ กว่านะครับ ยี่สิบห้า ข้อความ ซึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นใน ต่อเรื่องนี้เลยนะครับว่าถ้าคู่สมรส จะไม่มีลูกเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เขาตัดสินใจเช่นนั้น แล้วก็มีประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับการที่ชีวิตสมรสจะไม่มีลูกนะครับ วันนี้เราก็จะมาตอบ คำถามแล้วก็จะมอง แง่มุมของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ว่า อะไรทำให้ คนที่แต่งงานจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเลือกที่จะไม่มีลูกนะครับ และถ้าเขาเลือกเช่นนั้นเนี่ย ชีวิตหลังจากนั้น จะมีอะไรที่จะต้องพิจารณาหรือเตรียมการไว้ให้ดีเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงว่าอะไรทำให้คนเราคิดถึงการไม่มีลูกได้นะครับ อย่างหนึ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือการมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ อย่างง่ายๆที่ทำให้มนุษย์มีวิธีคุมกำเนิดครับ การที่เราคุมกำเนิดเนี่ยมันเป็นการปฏิวัติความสัมพันธ์ทางเพศของคนเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้กิจกรรมทางเพศ เพศสัมพันธ์เนี่ย เป็นกิจกรรมเพื่อความเพลิดเพลินได้ จากเดิมเนี่ยเพศสัมพันธ์มันจะมีโอกาสที่จะมีลูก มนุษย์ก็สามารถที่จะคุมให้การมีเพศสัมพันธ์ ไม่ต้องมีการตั้งครรภ์ไม่ต้องมีลูกได้นะครับ นอกจากนี้ประโยชน์ของการที่เรามี วิทยาการในเรื่องของการคุมกำเนิด ก็ยังทำให้คู่สมรสสามารถ กำหนดจังหวะเวลาของการมีลูกได้นะครับ อย่างที่เป็นคำแนะนำแม้แต่ผมเองเวลาที่มีคนรู้จักแต่งงานเนี่ย ก็จะแนะนำว่าแต่งงานแล้วอย่าเพิ่งรีบมีลูก ให้ใช้ชีวิตคู่ ที่มีกันเองสองคนเนี่ยให้นานพอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ มีเวลาปรับตัวเข้าหากัน มีเวลาหาความสุขแบบสองคนก่อน นะครับ เพราะว่าการปรับตัวระหว่างคนสองคนก็เป็นเรื่องไม่ง่ายแล้วนะครับ ถ้ามาอยู่กันแป๊บเดียวแล้วมีลูกเนี่ย ตัวนี้จะกลายเป็นโจทย์ซ้อนเข้ามา ดังนั้นก็ทำให้การมีเทคโนโลยีการคุมกำเนิดก็ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยวางแผนการมีลูก กำหนดจังหวะระยะห่างได้ด้วยนะครับ ว่าลูกคนโตเกิดขึ้นแล้ว จะต้องทิ้งช่วงสัก สองสาม ปีนะครับ ทำไมต้องเป็น สองสาม ปีก็เพราะว่า ถ้าลูกคนนี้เกิดล่วงหน้าแล้วเกิดออกมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิด มีโอกาสครับว่าหลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยแม่จะตั้งครรภ์ได้นะครับ อันนี้พอตั้งครรภ์ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับแม่ก็จะต้องเตรียมตัวที่จะมีลูกคนถัดไปนะครับกว่าจะมีลูกก็จะเป็นรวมกันประมาณปีกว่าๆนะครับในปีกว่านี้เนี่ยก็แปลว่าลูกคนที่เกิดก่อนเนี่ยจะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วช่วงแม่ท้องแก่เนี่ยก็จะเริ่มมีความพร้อมในการดูแลลูกซึ่งอายุแค่ขวบเศษเนี่ยได้น้อยลงนะครับผมก็พบอยู่หลายกรณีครับว่าการทิ้งช่วงที่ ใกล้กันเกินไปเพราะไม่วางแผนเนี่ยมันมีผลต่อการพัฒนาทางอารมณ์และสังคมของลูกคนที่มาก่อนหน้านั้นดังนั้นเกือบจะออกนอกเรื่องไปละแต่โดยรวมๆก็หมายความว่าเทคโนโลยีทางการคุมกำเนิดเนี่ยมันทำให้เรากำหนดจังหวะการมีลูกได้นะครับ นั้น พอเรามีเทคโนโลยีนี้เนี่ยนะครับแล้วก็โลกก็เปลี่ยนไปนะครับมีหลายเรื่องครับที่ทำให้คู่สมรสจำนวนหนึ่งเลือกที่จะไม่อยากมีลูกนะครับเพราะว่าพอมีลูกปุ๊บเนี่ยวิถีชีวิตของคู่สมรสจะเปลี่ยนไป และชีวิตเนี่ยจะถูกกำหนดโดยอายุของลูกเลยนะครับจะไปเที่ยวที่ไหนจะใช้เวลายังไงเนี่ยจะถูกกำหนดโดยอายุของลูกครับลูกคนโตอายุเท่านี้ละก็จะมีผลต่อการใช้เวลาวันหยุด นะครับลูกคนเล็กขนาดแค่ไหนก็จะกำหนดว่าเราจะไปเที่ยวอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้พอ มี การเลือกที่จะไม่มีลูกเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรนะครับแล้วเราจะต้องมีการพิจารณาอะไรหรือเปล่าในการที่จะแน่ใจได้ว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สมัยโบราณเนี่ยนะครับคนไทยจะมีคำคำหนึ่งที่ใช้คำว่าลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจนะครับซึ่งแปลว่าคนโบราณเนี่ยมองว่าลูกเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะครับถามว่าจริงไหมที่ลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจนะครับลูกเป็นได้ทั้งเหตุผลที่ทำให้สามีภรรยาที่ชักจะไม่ค่อยมีความสุขต่อกัน ต้องทนอยู่ร่วมกันเนี่ยอันนี้จริงนะครับและก็ลูกอาจจะเป็นแหล่งความเครียดที่ทำให้สามีทะเลาะกันก็ได้อันนี้เจอบ่อยเช่นกันนะครับแต่โดยในภาพรวมเด็กเนี่ยมันเป็นความสดใสของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งของผู้สูงอายุ ปู่ย่าตายายเนี่ยถ้ามีหลานมาเยี่ยมหรือมาเที่ยวมาอยู่ด้วยเนี่ยชีวิตมันจะมีความสนุกไปแบบหนึ่งนะครับยกเว้นปู่ย่าตายายที่เจอหลานที่ซนมากๆอันนี้จะบ่นกับผมเลยว่าเขาเหนื่อยและเครียดเวลาที่มีหลานซนมากๆแต่โดยรวมๆปู่ย่าตายายอยากมีหลานอยากใช้เวลาได้เห็นความสดใสของเด็ก แม้แต่ในคน เอ่อที่เรียกว่าเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับ หลักการดูแลจิตใจของผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมเอาเด็กเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลจิตใจครับ เพราะเด็กเป็นความสดใสของชีวิต แต่ก็เป็นความสดใสที่สร้างความเครียดได้ด้วยเนี่ยนะครับ อันนี้สังคมโดยรวมก็จะมองโดยเข้าใจว่าการมีลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นแหล่งความสุขนะครับ แต่ถ้าเราตระหนักก็คือการมีลูกมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นั้นถ้าคุณคิดจะตัดสินใจไม่มีลูก คุณควรจะตระหนักถึงการข้อดีข้อเสียของการไม่มีลูกนะครับ นอกจากนี้นะครับ หลายคนจะเล่าถึงการมีลูกว่ามันทำให้ชีวิตเขาเติบโตขึ้น เติบโตยังไงนะครับ ก็เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งมีลูกที่ต้องดูแลเนี่ย จังหวะเวลาที่แม่คลอดลูกนะครับ และเลี้ยงลูก และลูกดูดนมจากเต้านมแม่เนี่ย มันมีผลต่อฮอร์โมนความสุข มันมีผลต่อความผูกพันนะครับ เราจะเห็นว่าคนที่มีลูกเนี่ยจะมีบุคลิกลักษณะที่เปลี่ยนไป เพราะเขาเข้าใจสัญชาตญาณของความเป็นแม่นะครับ เช่นเดียวกันกับพ่อเวลาที่มีลูก ถ้าไม่ใช่พ่อที่รับไม่รับผิดชอบเกินไปเนี่ยนะครับ พ่อที่มีลูกก็จะตระหนักถึงความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อชีวิตน้อยๆนะครับ ซึ่งในมองในแง่นี้เนี่ยในทางชีวภาพเนี่ยมันได้ออกแบบมาให้พ่อและแม่เนี่ยมีความต้องการที่จะดูแลเด็กน้อยด้วยการมีความน่ารัก ถ้าเราเห็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ เราจะพบว่ามันมีความน่ารัก แต่ในความเป็นจริงก็คือคนที่มีลูกนะครับ หกเดือนแรกจะไม่ค่อยได้นอนนะครับ มันก็เลยมีข้อดีข้อเสียผสมกันไปนะครับ แต่การที่จะช่วยคนเราเติบโตเนี่ย ก็เพราะว่าพอมีลูกแล้วพ่อแม่ส่วนใหญ่จะมองชีวิตเปลี่ยนไปครับ จะมองต่างไป เข้าใจชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญก็คือเข้าใจพ่อแม่ตัวเองมากขึ้นนะครับ ดังนั้นคนโบราณจึงคาดหวังว่าแต่งงานเนี่ยก็ต้องมีลูกนะครับ ยกเว้นมันไม่มีของมันเองนะครับ แต่การที่คนเราคิดที่จะไม่มีลูกเนี่ยต้องตระหนักอย่างหนึ่งด้วยนะครับว่า พอสังคมมองว่าแต่งงานก็ควรจะมีลูกเนี่ยคู่ไหนคิดจะไม่มีก็จะมีแรงกดดัน คือมองว่า เออ คู่นี้แปลกทำไมคิดจะไม่มีลูก แล้วก็จะพยายามจะมาพูดคุยเพื่อให้เราเปลี่ยนใจนะครับ แรงกดดันทางสังคมนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ ใครอายุมากแล้วยังไม่แต่งงานก็มีแรงกดดัน แต่งงานแล้วยังไม่มีลูกก็มีแรงกดดันนะครับ เอ่อ ก็อาจจะมีคำมาเตือนให้เรากังวลใจ เช่น แก่ตัวไปจะไม่มีใครดูแลนะ ถ้าเหงาก็จะไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ และที่สำคัญในสังคมเกษตรนะครับ การมีลูกเนี่ยก็คือว่ามีลูกมาช่วยงานครับ ดังนั้นประโยชน์ของการมีลูกในสังคมดั้งเดิมก็เห็นชัดมากครับ มันเป็นค่านิยมที่ทำให้สังคมคาดหวังว่า คนแต่งงานต้องมีลูกนะครับ คราวนี้ อะไรทำให้คนแต่งงานไม่อยากมีลูกนะครับผมก็เรียงง่ายๆก่อนในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นที่ผมจะเรียงให้ก็คือหนึ่งผมพบว่าคนที่ ไม่อยากมีลูกเนี่ยอย่างน้อยก็มีอยู่ด้วยกันสามสาเหตุใหญ่ๆนะครับสาเหตุที่หนึ่งก็คือ เป็นความต้องการที่จะมีชีวิตที่เป็นอิสระ เพราะเขาตระหนักว่าการมีลูกเนี่ยจะจำกัดทางเลือกในชีวิตของเขาเขาจะทำอะไรเขาก็จะต้องเอ่อ มีลูกเป็นตัวแปรในการเดินทางในการใช้จ่าย ในการใช้ชีวิตของเขานะครับดังนั้นคนที่เลือกที่จะไม่มีลูกเนี่ยก็เพราะว่าเขารักความเป็นอิสระต้องการมีชีวิตที่เป็นอิสระและทัศนะนี้ตรงกันระหว่างสามีภรรยาด้วยกันนะครับก็ตกลงใจที่จะไม่มีลูกได้นะครับสองก็คือมีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่มีความกังวล แล้วก็กังวลมากๆด้วยเมื่อเห็นบ้านเมืองเห็นสังคมเห็นโลกใบนี้เนี่ยมันมีแต่ปัญหานะครับเวลาที่เราเห็นปัญหาเราก็คิดว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าโลกจะต้องแย่สังคมจะต้องแย่นะครับเราไม่อยากให้ลูกเกิดมาอยู่ในสังคมอยู่ในโลก ที่เต็มไปด้วยปัญหาเราห่วงว่าเขาเกิดมาแล้วเขาจะมีความทุกข์อันนี้เป็นสาเหตุที่ผมได้ยินบ่อยเช่นกันนะครับแล้วก็สามครับเป็นความกังวลอีกเหมือนกันก็คือกังวลว่าเขาจะไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ดีเพราะว่าเขารู้สึกว่าภาระต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตเนี่ยมันก็ท่วมมากแล้วนะครับเขากลัวว่าถ้าเขาเลี้ยงลูกมาไม่ดีเนี่ยลูกจะมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นไปตามศักยภาพ มีปัญหาไม่มีความสุขนะครับนี่ก็เป็นเหตุที่สรุปง่ายๆในเบื้องต้น ว่าอะไรทำให้คนไม่อยากมีลูกส่วนไม่มีแล้วมันจะเกิดผลอะไรตามมาเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับตอนนี้ผมจะหยิบเอาข้อความของสมาชิกท่านหนึ่ง ที่ส่งมาอธิบายว่าผมกับแฟนเลือกที่จะไม่มีลูกเพราะ ให้มาหกข้อครับ หนึ่งคือใส่คำว่าเวลา รู้ตัวว่าไม่สามารถจัดสรรเวลาเพื่อลูกได้ด้วยการงานและการเดินทางนอกจากนี้เวลาส่วนตัวน่าจะหายไป สอง ทรัพยากรต้องใช้เงินเยอะ และอาจต้องไปไหว้วานคนในครอบครัวช่วยเลี้ยง สาม เห็นตัวอย่างจากเพื่อนๆกว่าจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้โตได้แทบไม่ต้องนอนพักกันเลยผัวเมียอาจทะเลาะกันซึ่งอันนี้ถามว่าจริงไหม จริงในช่วงหกเดือนแรกชัดเจนมากที่จะอดนอนนะครับหลังจากนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็จะนอนได้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ส่วนสาเหตุว่าสามีภรรยาจะทะเลาะกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ความสามารถในการปรับตัวแต่ผมได้รับการปรึกษาบ่อยพอสมควรนะครับที่สามีภรรยามีวิธีเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันก็เป็นเหตุให้ทะเลาะกันได้ สี่นะครับสำหรับคนคนนี้ที่ส่งมานะครับก็คือความกังวล ว่าเขาจะโตขึ้นมายังไงอาจไปสร้างปัญหาในอนาคตไหมหรืออาจจะโดนกระทำพูดง่ายๆห่วงว่าความรักที่มีกับลูก จะทำให้เรากังวลในวันที่เห็นลูกไปมีปัญหานะครับ ห้า ครับเป็นเรื่องระยะยาวต้องรับและวางให้ได้ทุกอย่างตลอดอายุไขเราถ้าจะมีลูกก็หมายความว่าเขาตระหนักถึงภาระที่จะต้องมีในระยะยาวจนถึงวันตายเลยนะครับมันก็เหมือนกับเป็นภาระใหญ่อันหนึ่งที่ทำให้เขายังรู้สึกว่าไม่อยากรับตัวนี้นะครับและสุดท้ายที่สมาชิกท่านนี้ส่งมาก็คือหกลูกจะลำบากในอนาคตไม่ได้คาดหวังและไม่อยากให้ลูกมาดูแลเราเมื่อแก่ตัวลูกก็คงลำบากกับชีวิตพอสมควรแล้วการแข่งขันคงสูงขึ้นยิ่งสูงสูงสูงขึ้นไปอีกซึ่งก็แปลว่าผมคิดว่าคู่สมรสส่วนใหญ่หรือคนในยุคสมัยนี้เนี่ย ไม่ได้เริ่มมีความคาดหวังน้อยลงน้อยลงต่อการที่จะเห็นลูกมาเลี้ยงดูนะครับแล้วก็คาดหวังน้อยลงน้อยลงกับการที่คิดว่าลูกจะมาเลี้ยงดูในเชิงของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าคิดว่าลูกแค่เอาตัวรอดก็ถือว่าไม่ง่ายแล้วก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องมีลูกมาเลี้ยงดูนั้นตัวรูปแบบของความอยู่ร่วมกันในสังคม ที่จากเดิมเป็นครอบครัวขยาย ต่อมาก็เป็นครอบครัวเดี่ยวนะครับ แล้วก็ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ลูกโตก็จะแยกบ้าน นะครับแยกบ้านไปบางทีก็ย้ายไปต่างจังหวัดหรือถ้าเป็นยุคโลกาภิวัตน์บ้านที่มีเงินมากหน่อยหนึ่งส่งลูกไปเรียนต่างประเทศถึงเวลาลูกไปอยู่เมืองนอกทำงานต่อนะครับดังนั้นสายสัมพันธ์กับความคาดหวังที่จะมีลูกมาดูแลตอนแก่นี่ก็ลดลง ซึ่งก็เป็นเหตุที่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องมีลูกเพื่อจะได้มีคนมาดูแลนะครับ และเราก็เริ่มเชื่อมั่นว่าถ้าเราวางแผนอนาคตได้ดี ก็จะมีบริการมาดูแลเราอันนี้ก็คือแนวคิดที่ทำให้เกิดกระแส ส่วนแนวคิดนี้เนี่ยถามว่า เข้ากันได้กับสังคมต่างประเทศไหมเนี่ยนะครับในต่างประเทศก็มีอธิบายสาเหตุครับ สาเหตุที่ในต่างประเทศพูดคุยกันไว้นะครับอันนี้เป็นงานศึกษาที่ตีพิมพ์อยู่ในเอกสารที่ผมค้นมาเทียบดูนะครับก็คือเขาจะอธิบายตั้งแต่หนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือมันจะได้มันจะส่งผลต่ออาชีพการงานเขาไม่อยากมีลูกที่จะกระทบอาชีพการงาน สองมันจะส่งผลต่ออิสรภาพทางการเงิน มันจะส่งผลต่อความเป็นส่วนตัว มันจะส่งผลต่อการเข้ากิจกรรมทางสังคมและคุณภาพความสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยานะครับอันนี้เป็นสาเหตุที่คนในซีกโลกตะวันตกมองนะครับถามว่านี่เป็นความเห็นแก่ตัวไหมจริงๆมันต้องอยู่ที่ว่า นิยามของคำว่าเห็นแก่ตัวเป็นยังไง เพราะว่าสังคมมีค่านิยมว่าแต่งงานควรจะมีลูกด้วยฐานของบริบทในยุคดั้งเดิมนะครับแต่พอมาในปัจจุบันนี้เนี่ยความที่ตระหนักในตัวเลือกนี้เนื่องจากมีเทคโนโลยีในการคุมกำเนิดนะครับก็ทำให้มันเป็นทางเลือกหนึ่งครับสิ่งสำคัญก็คือคนที่จะเลือกเส้นทางนี้เนี่ย จริงๆทุกเลือกทุกเส้นทางที่เราจะเลือกนะครับเราต้องตระหนักใน ข้อดีข้อเสีย ตระหนักในตัวเลือกที่เรามี และตระหนักในผลตามมาทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนั่นนะครับ ซึ่งผลตามมาก็มีงานวิจัยนะครับ มีงานศึกษาที่พยายามจะดูว่า ถ้าคู่สมรสไม่มีลูกเนี่ย มันจะมีผลอะไรกับระดับความสุข แล้วก็ถ้าผ่านไปจนถึงแก่ตัวแล้วเนี่ย จะสำนึกเสียใจไหม แล้วความกังวลว่าการสำนึกเสียใจนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนไม่ทัน เพราะว่าถึงตอนนั้นเช่นผู้หญิงหมดประจำเดือนแล้วเกิดจะมาอยากมีลูกตอนนั้นก็มีไม่ได้แล้ว อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นวิจัยที่มีการศึกษาในซีกโลกตะวันตกนะครับ ก็มีข้อสรุปแบบนี้ครับ หนึ่งก็คือเขาพบว่า จะมีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ยนะครับ ความสุขและการปรับตัวของคู่สมรส ไม่ต่างกัน นะครับ พูดง่ายๆ การมีลูกมันก็มีข้อดีบางอย่าง และก็มีข้อเสียบางอย่างที่กระทบต่อความสุขบวกกับลบ การไม่มีลูกก็มีข้อดีบางอย่าง และมีข้อไม่ดีบางอย่าง บวกกับลบ แล้วก็พบว่าสองแบบนี้ความสุขไม่ค่อยต่างกันนะครับ เอ่อ แต่ว่าเนื่องจากว่า กระแสใหญ่ในสังคมยังคงคาดหวัง ว่าคนแต่งงานต้องมีลูก คนที่เลือกที่จะไม่มีลูกก็จะเจอแรงกดดันมากกว่าปกติหน่อยหนึ่ง อันนี้แม้แต่ในสังคมตะวันตกก็ยังเจอเรื่องนี้นะครับ เพียงแต่ความที่สังคมตะวันตกเป็นสังคมปัจเจก คือพูดง่ายๆไม่ค่อยยุ่งกันมาก ต่างคนมีความเป็นส่วนตัวมากเนี่ย แรงกดดันทางสังคมนี้ผมก็ประเมินว่าน่าจะมีน้อยกว่าแรงกดดันทางสังคมในวัฒนธรรมไทยนะครับ เนื่องจากวัฒนธรรมไทยยังเป็นสังคมที่เป็น ครอบครัวขยาย แม้ว่าตอนนี้จะเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นนะครับ แต่มันมีสายสัมพันธ์เยอะนะครับ มีความเป็นเครือญาติมากกว่าของสังคมตะวันตก ดังนั้นความคาดหวังและแรงกดดันทางสังคมในเรื่องนี้ก็อาจจะสูงกว่า แต่ที่เหลือเนี่ยเขาพบว่าในบริบทสังคมตะวันตกเนี่ยความสุขกับการปรับตัวของคู่สมรสไม่ได้ต่างกันนะครับ อีกการศึกษาหนึ่งเขาก็ตามผู้หญิงไปในตอนที่เขาใกล้หมดประจำเดือน หรือหมดประจำเดือนแล้ว คำว่าตามในที่นี้คือไปถามคนที่ ได้ตัดสินใจไม่มีลูกก่อนหน้านั้น และในวัยที่กำลังจะหมดสิทธิ์ที่จะมีลูก เพราะระบบชีวภาพของร่างกายไม่พร้อมที่จะมีลูกแล้วเนี่ย ถามว่า รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจไหมนะครับ ก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจเลือกที่จะไม่มีลูกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการเลือกโดยรู้ตัว แล้วก็พอใจในการตัดสินใจของตัวเอง แม้ชีวิตเขาจะมาถึงจุดที่เปลี่ยนการตัดสินใจไม่ได้แล้ว เขาก็ยังคงโอเคกับสิ่งที่เขาเลือกนะครับ อาจจะมีคนบอกว่า เอ๊ะ องุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานไหม ก็ในเมื่อมีไม่ได้แล้วก็เลยบอกว่าฉันพอใจนะครับ แต่เรื่องนี้โดยรูปแบบการวิจัยแบบนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ บอกได้แต่ว่าคนที่เลือกที่จะไม่มีลูก ตอนที่อายุมากขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเองนะครับ ส่วน ถามว่าถ้าเราเลือกที่จะไม่มีลูกเราเปลี่ยนใจได้ไหมนะครับเรื่องนี้ผมเจอกับเพื่อนของผมเองนะครับที่ทำงานด้านสายสุขภาพตอนที่เขาแต่งงานซึ่งแต่งงานเร็วพอสมควรหลังจากจบ ไม่นานนะครับก็ยี่สิบกลางๆเขาแต่งงานเขาก็บอกกับเพื่อนๆรวมทั้งผมซึ่งสนิทกันนะครับอันนี้เป็นเพื่อนผู้หญิงนะครับบอกว่าเขาจะเขาตัดสินใจตกลงกับสามีว่าจะไม่มีลูก แต่เจอกันอีกทีหนึ่งตอนสามสิบกว่าครับ ด้วยเหตุอะไรจำไม่ได้ละ เขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนใจตกลงมีลูกละสาเหตุที่เปลี่ยนใจผมก็พยายามจะเช็คว่ามีอะไรเขาบอกว่าพออยู่กันไปสองคนสามีภรรยาเนี่ย ก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้น อยากจะมีเด็กๆเข้ามาเป็น สีสันของชีวิตนะครับและที่สำคัญจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการที่เขาได้ไปอุ้มลูกคนอื่นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เชื่อว่ามันมีสารเคมีทางชีวภาพ ที่กระตุ้นความอยากมีลูกให้กับมนุษย์เพศเมียนะครับ ตรงนี้มันเป็นปัจจัยทางชีวภาพส่วนการตัดสินใจการในการไม่มีลูกมันเป็นปัจจัยทางสังคมนะครับซึ่งสองตัวนี้มันอาจจะขัดกันได้นะครับ งั้นตัวสำคัญก็คือถ้าเราตัดสินใจที่จะไม่มีเนี่ยแล้ววันเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเกิดเปลี่ยนใจเนี่ย ถ้าร่างกายยังพร้อมจะมีลูกนะครับคือยังไม่ไม่อายุมากเกินเนี่ยมันอยู่ตรงว่าสามีภรรยาจะคุยตกลงกันได้ไหมเพราะมันอาจจะเกิดสภาวะที่ฝ่ายหนึ่งอยากมีฝ่ายหนึ่งไม่อยากมีก็ได้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ที่การปรับตัวและการพูดคุยสื่อสารของคู่สมรสนะครับ คราวนี้ ไอ้การที่เรามีแรงกดดันนะครับ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ยาก แต่มันยังคงเป็นทางเลือกครับ พอบอกว่าเป็นทางเลือก ก็ต้องดูด้วยว่าตราบใดที่คุณพอใจและสะดวกใจกับทางเลือกนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณรู้ถึงผลตามมาว่าวิถีชีวิตของคุณเนี่ยถ้าไม่มีลูกมันจะเป็นยังไง ถ้ามีลูกมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ทางเดินชีวิตมันจะแตกต่างกันเลยครับแล้วคนที่เลือกอะไรก็ตามที่เป็นทางเดินที่ไม่เหมือนชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับพูดง่ายๆการเลือกชีวิตคู่ที่ไม่มีลูกเนี่ยไม่ใช่เหมือนคนเฉลี่ยในสังคมนะครับเอ่อ ซึ่งนี้ในสังคมตะวันตกก็ยังเป็นกระแสที่ก่อตัวสู่เยอะขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ การมีทางเดินที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นการเดินทางที่ต้องคิดออกแบบให้มากกว่าคนที่วิ่งตามทางเดินของคนส่วนใหญ่ เพราะทางเดินของคนส่วนใหญ่มันมักจะมีตัวอย่างนำหน้ามาให้เราเห็น มีตัวอย่างที่เราจะต้องปัญหาที่เราต้องระวังนะครับ อันนั้นก็จะง่ายกว่าแต่ถ้าเราเลือกทางเดินที่ไม่ค่อยเหมือนคนส่วนใหญ่นะครับเราต้องทำการบ้าน ทางการทางความคิดมากขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นตัวบอกว่ามันจะเดินแล้วแย่กว่านะครับเพราะอย่างที่บอกมันสามารถที่จะเดินได้อย่างมีความสุขด้วยความเข้าใจนะครับดังนั้นถ้าจะตอบคำถามของประเด็นวันนี้นะครับว่า ถ้าเราแต่งงานแล้วไม่มีลูกชีวิตจะเป็นอย่างไร คำตอบโดยสรุปสั้นๆก็คือ ก็ยังมีความสุขได้ ก็มีชีวิตในแบบที่คุณออกแบบได้ สิ่งสำคัญก็คือขอให้คุณชัดเจน ว่าคุณเลือกสิ่งนี้ ด้วยเหตุผลอะไร และคุณพร้อมหรือไม่ ที่จะออกแบบเส้นทางชีวิตในแบบของคุณนะครับ อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นโจทย์ท้าทายคู่กันกับการตัดสินใจครับ